สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ คนเกิดวันที่8นะคะเอาวันที่9นะคะ คนเกิดวันที่9ดวงคนเกิดวันที่9จะเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักจองคิวได้ทางไลน์นะคะ จริงๆอะคุณอะเป็นคนเก่งนะ เป็นคนมีความสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง เก่ง หลายๆทาง ใครให้ทำอะไรทำได้หมด มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง แถมคุณยังเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็มีคนอื่นให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือ ทำงานคุณก็เป็นคนทำงานจริงจัง ในอนาคตคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะสูง แต่คุณเองก็มีคู่แข่งนะ แต่เรามองว่าการที่มีคู่แข่งของคุณมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ายอมแพ้หรือย่อท้อ แถมคุณยังมีคนให้การสนับสนุนด้วยนะคะ หลายๆอย่างดีหมดนะคะ คนคอยรับฟังหรือคุณเองก็เป็นคนที่ให้คำที่ปรึกษาได้ดี เป็นความสบายใจของใครหลายๆคน นะคะ เป็นเพื่อนที่น่ารักนะคะ หรือแม้แต่คุณเนี่ยชอบทำบุญชอบให้ทานชอบบริจาคทานนะคะ การเป็นตัวคุณแบบนี้มันดีแล้วนะคะ มันยิ่งส่งเสริมให้คุณได้ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในอนาคต ซึ่งมาจากอะไร มาจากความสามารถของคุณ มาจากคนสนับสนุน ผู้ใหญ่สนับสนุน เพื่อนร่วมงานสนับสนุน ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเอ็นดูนะคะ ด้วยความพยายามของคุณ และด้วยความจริงใจของคุณ ด้วยความเป็นคนดีของคุณ รวมถึงเป็นคนเก่งของคุณด้วยนะคะ คุณเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เก่ง แล้วก็ไม่ได้โอ้อวด เก่งแต่ว่าเข้าใจคนอื่น รู้สึกเห็นใจคนอื่น นะคะ คุณเวลาคุณสู้อ่ะไม่ต้องห่วงเลยนะ คุณสู้กับใครก็ตาม ถ้ามันเป็นเรื่องของงานคุณสู้ด้วยความยุติธรรม ไม่มีนอกเกม ไม่มีนอกกติกานะคะ แถมยังเป็นผู้รับฟังที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินจะมีเงินเข้ามานะคะ หรือคุณจะค่อยๆเก็บเงินได้ เรารู้สึกว่าจะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย บางคนจะเปิดธุรกิจนะคะ สามารถทำได้เลย ค่อยๆดูนะคะ บางคนจะมีหุ้นส่วนมา หุ้นธุรกิจด้วยซ้ำ หรือบางคนจะมีหุ้นส่วนชีวิตนะคะ จะมีคนเข้ามาชอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแนะนำหรือเพื่อนในกลุ่มหรือเพื่อนเนี่ยแหละที่ชอบคุณหรือจะพบรักจากที่ทำงาน ซึ่งความรักครั้งนี้ค่ะ มันจะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน เป็นความรักแบบ ไม่ได้หวือไม่ได้หวานโรแมนติก แต่เป็นความรักแบบความเข้าใจรักแบบเพื่อนนะคะ หรือรักที่แบบเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรักได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีแล้วเป็นความสบายใจให้กัน เรามองว่าคุณเองจะพบรักที่มันดูสดใส เผลอๆอาจจะศีลเสมอกันด้วยซ้ำนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะสำหรับคนที่เกิดวันที่9นะคะ ความรักนะคะก็ถือว่าดี การเงินก็ถือว่าดี การงานก็ถือว่าดี ดวงโดยรวมของคุณเนี่ยดีเกือบจะประมาณ 99% เลยด้วยซ้ำนะคะ แทบจะไม่มีข้อเสียอะไรเลย ข้อเสียก็คือบางทีคุณอาจจะเป็นคนจิตใจดีมากเกินไป อาจจะมีคนเข้ามาเอาเปรียบ แค่นั้นเอง คุณก็สแกนคนดีๆนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม สามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย